สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบพ้อกับเจ๊แดงมื้อนี้ หน้าคือต้นข้างหนึ่งเป็นน้ำไฟค่ะ ไฟ เป็นที่ไฟ หรือเป็นน้ำแก้มอีหลีบ่ เป็นน้ำแก้มอีหลีบ่ บ่เป็นน้ำไฟ แก้ม เป็นน้ำเงาของไฟ เอาเพื่อความมั่นใจ คนรักสวยรักงาม คนบ่อยากเฒ่าอยากแก่โอ้ยเจ๊แดงว่าแก่แล้วแก่เลย เขียนตัวหนังสืออ่านก็บ่ออกว่าซ่านว่าให้นั่นนะ ผู้มักตีก็ตีนั่นล่ะ มีแต่แนวตีเหรอคนเฮานั่นนะ ถ้าไม่ชอบใจถ้าไม่พอใจมีแต่ตำหนิคนอื่นล่ะหัดตำหนิเจ้าของแน่เนาะ เจ้าของเนี่ยมีอีหยังให้ตำหนิ ดูตัวเองก่อนจะไปดูคนอื่นนะ เพ่งตัวเองก่อนจะไปเพ่งคนอื่น เนาะ หาว่าเจ๊แดงเฒ่าเป็นบ่เบิ่งเจ้าของ เขียนตัวหนังสือก็บ่งามเหมือนว่า เอ้ยเนาะ ให้มันได้ซ้ำเจ๊แดงนั่นเถอะเจ้านั่นน่ะ เนาะ เว้าล้มขึ้นแล้วเด้อมันสิศูนย์อยู่ เลื่อนเลขเป็นศูนย์อยู่เด้อมื้อนี้ วาสนาพารวยมีศูนย์บ่ <laughs> เนาะ09กำลังมาแห้ง04มาหน่อยๆซะแล้ว09มาคักมาแน่เด้อดอนนี้นะ09นะเจ๊แดงอ๋อรู้แล้ว ว่าเจ๊แดงสิไปเอาเลขใส่ตู้เดียวงวดก่อนนี่เขาเจ้าให้มา19แล้วแต่โชควาสนาของคน เอามา ผู้กลับก็16เขาเจ้าก็ถูกเป็นที่โชคตีที่วาสนาอยู่ โกเก้าตีลังกาเป็น6นะคะ งวดนี้รัฐบาลไทยของวาสนาพารวยค่ะท่านผู้ชม ลาวก็บ่ถูกหลายงวดมาถูกงวดหนึ่งแล้วก็เว้นถูกงวดหนึ่งแล้วก็เว้นเว้นถูกงวดหนึ่งแล้วก็เว้นเว้น ไทยนี่ ก็บ่ค่อยถูกบ่อย นะคะแต่ว่าถูกก็ถูกตรงๆเลยมันก็น่าดูน่าลุ้นน่าซื้ออยู่เพราะหน่อยโตค่ะไม่ต้องกลับด้วยเลย อันวาสนาเฮาบ่กลับ ตับแตกเนาะ เนาะ ท่านผู้ชม ก็ฝากให้กำลังใจกันแน่ เนาะอย่าตำหนิกันหลายความตำหนิไม่อยากจะให้ใครตำหนิเฮาเนาะ ตำหนิเพื่อปรับปรุงก็ปรับปรุงตลอดล่ะฮะ ปรับปรุงอยู่ค่ะตำหนิมากก็ได้ปรับปรุงเจ้าของก็บ่เฮ็ดดอกค่ะ ตำหนิ เพื่อปรับปรุง อย่าตำหนิ เพื่อความหวังดี เฮาก็ยอมรับฟังนะคะแต่ตำหนิด้วยใจคุณบอดมันก็ บ่ดีนะคะ ก็ ไปช่องใดก็ตำหนิมีแนวตำหนิเบิดละค่ะเนาะ มีแนวตำหนิเบิดละถ้าจะตำหนิกันนะ แต่ก็บอกกล่าวกันก็น้อมรับฟังคำนะคำตำหนิกับคำที่บอกกล่าวมันบ่คือกันเด้ค่ะสังเกตได้ในการอ่านในการสื่อสาร บ่ว่าแววตาบ่ว่าคำเว้าบ่ว่าตัวหนังสือคำใดพี่เพื่อตำหนิเพื่อก่อเฮาก็อ่านออกแล้วก็สายตาเราก็ดูออกกิริยาท่าทางดูออกหมดค่ะว่าใครรักใครชอบเรามันดูออก นะคะ เอาไปเบิ่งเลข แล้วก็เอาผู้ใดอยากเข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะเข้ากลุ่มฟรีหมายเลขขึ้นให้หน้าจอ 0939298978 จะได้เล่าวัดใจขอ เล่าวัดใจนะ เพิ่นค่ำค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดคลิปบ่ทันนะเพิ่นบ่ได้มาแต่เช้าเด้ เพิ่นต้องคัดสรรช่วงบ่ายช่วงค่ำพุ่นเพิ่นจังลงเนาะ บางที่แต่เฟซยังบ่ได้ลงเลยค่ะเนาะ เพิ่นมาค่ำหลายบางทีก็ลงบ่ทันนะแต่ลงอะเฮาก็ลงภาพนิ่งให้ บางครั้งก็ลงภาพนิ่งทาง YouTube อยู่ท่านจักสิมองเห็น แล้วก็บางครั้งก็ลงทางเฟซให้อยู่นะคะ มันเป็นมาค่ำค่ะเพราะฉะนั้นเขากลุ่มลอกก็ได้เขากลุ่ม ฟรีเขากลุ่มฟรีค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ต้องมี VIP ก็ไม่ฟรีค่ะแต่ธรรมดากับฟรีเนาะค่ะเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 0928892568 บำรุงสายตาอุดหนุนเจ๊แดงแน่เนาะค่ะนะ คนรักสวยรักงามก็เบิ่งเจ๊แดงเนี่ยค่ะขาวขึ้นขาวขึ้นอันนี้ธรรมชาติเด้นี่คลิปก่อนน่ะ ไฟคลิปนี้ธรรมชาติสุดๆเลย เนาะ คลิปก่อนนี่คลิปนี้ธรรมชาติบ่ได้แอปบ่ได้หยังบ่ได้หยังเนาะไฟสะท้อนแล้วก็ภาพธรรมชาตินี่เนาะ อยู่ในห้องมันสว่างไสวหน้าก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะเนาะ หน้าท่านก็จะได้สว่างไสวสวยใสด้วย วัย64 ปี มีแต่คนอิจฉานะคะ รวยด้วยสวยด้วยมีแต่คนเขาอิจฉาไม่มีคนรัก อีหลีขอบอก มีแต่คนอิจฉาพวกคนจนน่ะมารวยเขาก็อิจฉาเนาะเขาอยากให้เราจนเหมือนเขาแล้วก็เราสวยเขาก็อยากให้เราขี้เหร่เหมือนเขาเนาะเนาะ บ่มีความปรารถนาดี มีแต่เจ๊แดงนี่ล่ะปรารถนาดีต่อคนอื่น อยากให้สวย อยากให้รวย ยินดีกับคนที่สวย ยินดีกับคนที่รวย สะอื้นสะออนเพิ่น บ่ได้อิจฉานะคะเนาะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ตั้งแต่เด็กจนแก่เห็นผู้อื่นรวย ป๊าด เขาเจ้าคือรวยแต่สะออนเนาะ ป๊าด รวยแท้ แต่สะออนเขาเจ้าแท้ จะสิมีแต่แนวนี้ล่ะ เฮ็ดใดสิรวยคือเขาเจ้า มีแต่เว้าว่าแนวนี้ล่ะ เอ้า ไปเบิ่งรัฐบาลไทยก็ขอให้ถืกเลขรวยๆ ไปนำกัน ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ลำดับต่อไปกับเจ๊แดง ลำดับที่ 2 กับท่าน ลำดับที่ 3 ก็เลื่อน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 ไปให้ถูกหมดทุกคนเลย รางวัลที่ 1 เนาะ อ่ะค่ะท่านผู้ชม มาค่ะ รัฐบาลไทยวาสนาพารวย เด่นนะคะ ตัวเด่น เด่น 1 กับ 2 นะคะ 1 กับ 2 แล้วก็ตัวเจาะนะคะ เจาะ เพิ่นก็เขียนคล้ายๆ ลาวนี่ล่ะ มีตัวเจาะ เอา มีตัวเจาะด้วยค่ะ เจาะก็คือ 18 ตัวจอยแถว 18 นะ น่าจะแดงว่าสิ 0 น่ะ มี 0 น่ะ อ๋อ มีหนึ่งตัวฟันเน้นๆ ท่านผู้ชมก็คือสิ อันนั้นล่ะเนาะ ก็คือสิรู้แก้วของ รู้ทางของวาสนาแล้วเนาะ ถ้าเน้นๆ ก็คือ 1 กับ 2 นะคะ 1 กับ 2 ตัวเด่นใส่กันเลยก็คือเน้นๆ นะคะ เนาะ ก็คือเน้นๆ นะ 1 กับ 2 แล้วก็มีสามตัวด้วยเนาะ สามตัวก็ 712 แล้วก็ 720 แล้วก็มีกันระวังด้วยนะ ระวังเบิ้ล ระวังเบิ้ล เบิ้ลก็สิ 1122 ละมั้งเนาะค่ะเนาะ ระวังเบิ้ล 1122 แคปหน้าจอได้ยังค่ะ เลขเพิ่นสิอยู่ต่ำแท้มั้ง อาจสิเป็นล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ซื้อลอตเตอรี่หน่อยเด้ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่หน่อยมากเลย นี่ค่ะ ถ้าถูกอยู่นี่ ถ้าท่านเบิ่งนี่แคปหน้าจอเบิ่งนี่ ถ้า Jedank ถูกอยู่ในนี่แสดงว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ 418 608 219 9819 0818 นะคะเนาะ มีเงินล้านก็นั่งกินนอนกินอยู่นี่ได้หลายปีบ่เล่นบ่กินบ่ต้องซื้อเลขนะคะ ย้อนความโลภของคนนี่แหละถึงได้ทุกข์ได้ยาก แต่เฮาก็บ่ทุกข์ดอก มีพอใช้พอกินนะ คนทำมาหากิน คนมีงานทำ ถ้าบ่มีงานทำก็ทุกข์แท้ละ มีเป็นล้านก็ไม่พอกินนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นเขาเจ้าก็ให้หางานทำเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะเด้อ ให้มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง เอาขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน สั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 นะคะ นี่คือวาสนาพารวยค่ะ วาสนาพารวยนะคะ สั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 บำรุงสายตา บำรุงกระดูก ข้อเข่าก็ทักมาค่ะ Jedank ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ